คืนนี้นะครับแมนยูของเราเด็กผีมีคิวต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมหมาป่าวูฟแฮมตันไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้น ต้องเก็บสามคะแนนให้ได้สถานเดียว ถ้าทำไม่ได้โอกาสติด top four เนี่ยเลือนลางมาก ไอช่วงสิ้นปีขึ้นปีใหม่ ไปเตะที่บ้านวูฟยังสามารถชนะได้เลย วันนี้เล่นที่บ้านตัวเอง ถ้าชนะไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปแล้วกัน ชนะให้ได้ เดี๋ยวพวกกูนอนไม่หลับกัน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ สิบสาม เดือน ห้า ปี สองห้าหกหก ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตาม ขอพันไลค์เด้อพี่น้อง คืนนี้เจอกันหลังเกมเหมือนเดิมนะครับ คอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะในดีลของคิมมินแจ ถือว่ามีน้ำหนักแล้วก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับคิมมินแจ อัปเดตประเด็นที่น่าสนใจ ความพร้อมก่อนเกมนะครับที่แมนยูจะพบกับวูฟข่าวดีคือลาเฟวารานกลับมาแล้ว ข่าวไม่ดีคือแรดฟอร์ดเจ็บอีกแล้ว แล้วก็สถานการณ์การเทคโอเวอร์สโมสรนะครับ เมื่อคืนนี้มี breaking news นะ แล้วก็น่าจะเป็นเหตุผลนะที่หลายๆคนกดเข้ามาดูคลิปนี้ <laughs> แม่ง breaking news มา โอ้โห เล่นเอาหลายคนนี่ตื่นตระหนกเลย เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อคืน ท่านผู้ชมครับมากันที่ต้นคลิปก่อน Official สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการดวลแข้งนะครับ ทัวร์ pre-season ที่อเมริกาพบกับเรอัลมาดริดที่สนาม เอ็น อาร์ จี Stadium วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ท่านผู้ชมครับ และนี่เป็นโปรแกรม pre-season ของแมนยูในขณะนี้ ทั้งหมด สี่ นัดนะครับที่มีการประกาศออกมา พบกับอาร์เซนอลวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า พบกับเร็กแฮม วันต่อมา ยี่สิบหก เจอกับเรอัลมาดริด เกมนี้น่าจะเป็นชุดใหญ่ แล้วก็วันที่ สามสิบ พบกับดอร์ทมุนด์ในเกมวันนี้ระหว่างแมนยูกับวูฟแฮมตันนะครับ มีข่าวว่าโอเล่กุน่าโซชา จะกลับมาชมเกมนัดนี้ด้วย แล้วถ้าเกิดมาจริงจะเป็นครั้งแรกนะครับที่โอเล่ปรากฏตัวขึ้นที่โรงละครแห่งความฝัน หลังแยกทางกับสโมสรในช่วงซีซั่นที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง สุดท้ายนะครับโอเล่อาจจะจบกับแมนยูไม่สวย ในฐานะผู้จัดการทีม เขาไม่สามารถพาสโมสรนั้นคว้า trophy ได้ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ก็ยังรักแกอยู่ดี ในฐานะตำนานของสโมสร และช่วงที่เป็นผู้จัดการทีม ปีสองเนี่ย ไอสถิติชนะเกมเยือนอ่ะโอเค ไม่มีแฟนบอลรับชมเกมก็จริง แต่สถิติของแกก็ยังเป็นของจริงอยู่วันยังค่ำถ้าเกิดกลับมาคืนนี้นะ ผมจะพยายามไปหาภาพแกมา แล้วก็เอามาลงให้ทุกท่านดูกันนะครับ ยินดีต้อนรับกลับมาอีกรอบหนึ่งนะโอเล่ข่าวต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมผู้สื่อข่าวอังกฤษ ประจำซีซั่นนี้ไปครอบครอง ก็รางวัลนี้ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับ รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวอังกฤษหรือว่า เอฟ ดับเบิลยู เอ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้ไปให้นะครับ คนที่โหวตก็เป็นนักข่าวกีฬาตรงตามชื่อเลย จากสำนักข่าวอาทิเช่น The Sun Daily Mail The Times Guardian หรือแม้กระทั่งสำนักข่าวท้องถิ่น Manchester Evening News Liverpool Echo ก็มีสิทธิ์โหวตด้วยกันทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็ยินดีกับจอมานฮาแลนด์ด้วยนะครับ สำหรับนักเตะแมนยู ที่เข้าชิงแต่ว่าไม่ได้นะ ติดในโผห้ารายชื่อคือมาคัสแรดฟอร์ดได้อันดับที่ห้านะครับ ตามนี้เลยฮาแลนด์ก็ชนะด้วยคะแนนโหวต แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดตั้งแต่มีรางวัลนี้มาเลยนะ โอ้โห ชนะแบบขาดมาก ก็ฮาแลนด์นะครับ ยังเหลืออีกสามสถาบันให้ลุ้น ที่จะคว้ารางวัลให้มันครบทั้งสี่สถาบันนะ สถาบันแรกคือ พี เอฟ เอ สมาคมนักเตะอาชีพอังกฤษนะครับ ก็คือให้นักเตะอาชีพในพรีเมียร์ลีกทั้ง ยี่สิบ ทีมเนี่ย มึงโหวตกันเลย แต่ห้ามโหวตให้กับนักเตะทีมตัวเอง แล้วก็ต่อมา พี พี เอส หรือว่า Premier League Player of the Season อันนี้คือใช้คณะกรรมการพรีเมียร์ลีกพิจารณาจากผลงานส่วนตัวสถิติพฤติกรรมนอกสนามแล้วก็คะแนนโหวตจากแฟนๆส่วนหนึ่งด้วย แต่ส่วนใหญ่จะใช้คณะกรรมการพรีเมียร์ลีกพิจารณาผลงานนะ แล้วก็สถาบันสุดท้าย Fan Player of the Year อันนี้คะแนนโหวตมาจากแฟนบอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะโหวตทั้งพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทู สามสถาบันนะครับ มีโอกาสที่ฮาแลนด์จะกวาดเรียบ ผมว่าด็อกเตอร์อ่ะผลงานไป drop ช่วงมีนาคมนะ เมษายนนี่หนักเลยนะครับ มีอาการบาดเจ็บรบกวนด้วย อ่ะ ก็ตามนั้นนะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ท่านผู้ชมครับต่อไป ฟาคุนโด ปิลิตี้นะนะตอนนี้มีข่าวว่า โอกาสเป็นไปได้สูงมากที่ทางแมนยูนะครับ พยายามหาทีมจะปล่อยยืมตัวไป และน่าจะเป็นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ คือพยายามเฟ้นหาพยายามหาทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ส่งฟาคุนโด ปิลิตี้ไปฟาร์มเวลไปเก็บเวลในฤดูกาลหน้านะครับ หวังว่าจะกลับมา ด้วยฟอร์มการเล่นที่เปรี้ยงปร้างเหมือนกับอามัด ในขณะที่อามัดเดียโล เทนฮากนะครับพูดถึงอามัดด้วยว่าเขายังมีอนาคตกับทีมอย่างแน่นอน ใช่นะ เราปล่อยตัวนักเตะ ดาวรุ่งเหล่านี้ไปยืมตัว เพื่อให้พวกเขาอ่ะมีเวลาในการลงเล่น เพื่อให้พวกเขาพัฒนาและก็ก้าวหน้า นั่นคือจุดประสงค์ของการยืมตัวอยู่แล้ว เราฝึกสอนพวกเขาเราติดตามดูพวกเขาอยู่ตลอด เราสื่อสารกันตลอดทั้งฤดูกาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งดาเลนเฟชเชอร์เนี่ย เขาก็ลงทุนอย่างมากในการดูแลกระบวนการนี้ เป้าหมายคือการนำพวกเขากลับมา ในฐานะนักเตะที่มีประสบการณ์ที่ดีมากกว่าเดิม และอามัดก็อยู่ในจุดนั้นด้วย ผลงานนี่ถือว่าดีมากๆ พาตลาดซื้อขายนักเตะในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของคิมมินแจนะครับ รายงานจากสื่ออิตาลีหลายๆสำนัก ระบุว่าแมนยูไนเต็ด กำลังพยายามในการเจรจาล่วงหน้ากับคิมมินแจ เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีม ก็คงจะให้เข้ามาแทนที่ของแฮร์รี่แม็กควายนั่นแหละ โดยทางแมนยูนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญานะตัวเลขประมาณ สี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ตีไป สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ ให้กับทางนาโปลีพิจารณาทันทีหลังจากที่ตลาดซื้อขายนักเตะเปิด นาซานติอาอูน่านักข่าวของฟุตแมคาโต้ เรนข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้ทำการนำเสนอโปรเจกต์แผนงานเรื่องของฟุตบอลแล้วก็ค่าเหนื่อย ให้กับทางตัวแทนของคิมมินแจ รับทราบเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคิมมินแจก็ดูมีความสนใจนะที่จะมาหาประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก ย้ายมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดด้วย เจริญรอยตามปาร์กีซองเลยคิมมินแจ เรามาขยายความเรื่องของค่าฉีกสัญญานะครับเขาบอกว่า ทีมที่อยู่นอกอิตาลี ที่ไม่ได้ลงเล่นในเกาโชเซอาเซเรบีว่าง่าย สามารถใช้เงื่อนไขตรงนี้ได้โอเค สามารถใช้เงื่อนไขตรงนี้ได้สามารถยื่นซื้อคิมมินแจ ในราคาค่าฉีกสัญญานะครับ สี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ หรือประมาณห้าสิบล้านยูโรอ่ะ แต่ต้องยื่นซื้อระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้เออจะสามารถไอใช้เงื่อนไขตรงนี้ได้นะ ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคม อารมณ์เหมือนกูไปซื้อของเซเว่นเลยว่ะแล้วแบบมีส่วนลดอะไรเงี้ย <laughs> ทุกคนคิดเหมือนเหมือนผมไหมเออ อืมทำไมค่าฉีกสัญญาเงื่อนไขมันดูแปลกๆนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมก็อ่านมาจากข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมานะครับ ทุกคนคิดว่าควรเซ็นสัญญาคว้าตัวคิมมินแจมาร่วมทีมไหม บางคนบอกว่าเขาเหมือนแฮร์รี่แม็กควายเหลือเกินอาร์ม คือเป็น กองหลังที่ มีความเร็วอ่า คล่องตัวมากกว่าแม็กควาย แล้วก็ออกบอลจากเท้านะ ได้ดีกว่าแม็กควายนะครับแต่ทีนี้เนี่ย มาจากลีกเกาโชมาลงเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีก จะ work ไม่ work เดี๋ยวต้องมารอดูหน้างานกันอีกทีนึงในกรณีที่เซ็นสัญญาคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมนะครับแต่ว่าระดับได้แชมป์เกาโชเซเรียอาเนี่ย อายุ ยี่สิบหก ปียังใช้งานได้อีกหลายปีเลยผมว่ามันก็ต้องมีดีบ้างแล้ววะ ไอตอนแรกเนี่ยไม่ได้อยากได้อันนี้เรียนตามตรงถ้าเกิดใครที่มาฟังผมบ่อยๆนะเวลามีคนมาถามอาร์มอยากได้คิมมินแจไหมผมจะบอกเลยว่าผมไม่ได้อยากได้ ไม่อยากให้ไปเซ็นมา แต่ทีนี้พอเราดูจาก โอ้โหกองหลังล่าสุดนะฮะแต่ละคนนี่มีคอนเทนต์ทั้งนั้นต้องหาตัวแทนแม็กควายเรามีลิชาเป็นตัวหลักแล้ว แต่ว่าวาราเนี่ยก็เจ็บบ่อยนะครับอายุก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ พี่เลิฟเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะฝากผีฝากค่ายได้ตลอดรอดฝั่งไหม แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ต่อหรือเปล่าคือยังไงมันก็ต้องซื้อครับ และเราเองก็มีข่าวกับเซนเตอร์น้อยเหลือเกิน เพราะฉะนั้นโอเค ถ้าเกิดเซ็นสัญญาคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมได้ ถ้าเกิดจ่ายค่าฉีกสัญญามาได้แล้วก็ตัวนักเตะมีใจอยากเล่นให้กับแมนยูเจริญรอยตามตีปาร์คผมก็พร้อมเชียร์นะสำหรับคิมมินแจนะครับ สถานการณ์การเทคโอเวอร์สโมสรนะครับ รายงานข่าว Breaking News จาก The Times นะ เริ่มกันที่ตระกูลเกลเซอร์ พร้อมที่จะเข้าสู่การเจรจาขั้นตอนสุดท้ายกับเซอร์จิม และก็ทีมงานอินนีออสของเขา ในดีลที่เป็นการเทคโอเวอร์สโมสรนะครับ มูลค่าตัวเลขสถิติโลก คนวงในเนี่ยเชื่อว่าการประเมินมูลค่าข้อเสนอของเซอร์จิม เป็นข้อเสนอที่ทำให้โจเอลแล้วก็อัฟรามไอ้สองคนนี้ สามารถรักษาการถือหุ้น สัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสโมสร ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่มันสำคัญมากๆ เป็นปัจจัยสำคัญในการพิจารณานะครับ ข้อเสนอของเซอร์จิมแล้วก็อีนีออสเป็นในลักษณะการซื้อหุ้น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ครอบครัวตระกูลเกลเซอร์ถืออยู่ในปัจจุบัน เห็นได้ชัดว่าโจเอลแล้วก็อับรามไอ้สองคนนี้มีความรู้สึกลังเลนะที่จะขายสโมสรแตกต่างจากพี่น้องอีกสี่คนของเขาที่อยากขาย อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อเสนอนะฮะของเซอร์จิมดูที่จะถูกอกถูกใจพี่น้องตระกูลเกลเซอร์ทั้งหกคนเลย แม้จะมีการติดต่อระหว่างเลนกรุ๊ปกับกาตาร์อยู่บ้าง ตั้งแต่ข้อเสนอสุดท้ายนะครับถูกส่งไปในช่วงเดือนที่แล้วนะ ข้อเสนอนะครับของทางฝั่งกาตาร์คือการซื้อขาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถูกใจตระกูลเกลเซอร์ เดอะไทม์เนี่ยบอกว่ามูลค่านะครับตัวเลขเงินที่ยื่น bid ไปอ่ะยังต่ำกว่า ห้าพัน ล้านปอนด์แม้จะมีรายงานข่าวนะครับในทางตรงกันข้ามว่ายื่นไปมากกว่า แต่เดอะไทม์เนี่ยเขายืนยันว่าข้อเสนอล่าสุดของชีกาตาร์นะครับยื่นไปต่ำกว่า ห้าพัน ล้านปอนด์แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับทางฝั่งของกาตาร์ยังคงมีความเชื่อมั่นว่าพวกเขาอยู่ในเส้นทางการเป็นเจ้าของสโมสรแมนยูและพวกเขาสามารถยื่นข้อเสนอนอกรอบเพื่อบีบให้ตระกูลเกลเซอร์ต้องพิจารณานะครับในกรอบเวลานาทีสุดท้ายเพื่อทำให้เกมเนี่ยมันพลิกได้ อันนี้เป็นข้อมูลจากเดอะไทม์นะครับซึ่งตรงนี้นะในส่วนของกาตาร์เนี่ยจะไปตรงกับ ไอ เอ็ม ซี Sport tier สองทางฝั่งของลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่ง ไอ เอ็ม ซี Sport นะครับเป็นสื่อสายตรงของปารีสแซงต์แชร์แมงเจ้าของปารีสแซงต์แชร์แมงคือกลุ่มทุนกาตาร์บริหารงานโดยนาเซอร์อัลเคไลฟีข่าวจากไมค์คีแกนของ Daily Mail นะครับชีคยัสซิมยังคงห่างไกลจากความพ่ายแพ้ต่อเซอร์จิม ยังคงมั่นใจว่าอยู่ในการแข่งขันเพื่อแย่งชิงความเป็นเจ้าของแมนยูได้เหมือนเดิมนะ การตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ไม่น่าจะเกิดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้และมีแนวโน้มจะเป็นในช่วงสัปดาห์หน้า อันนี้ส่วนตัวผม ถ้าเกิดกาตาร์เนี่ยยื่นข้อเสนอที่ปรับปรุงไปนอกรอบในช่วงสัปดาห์หน้าเผลอๆยืดเยื้ออีก อันนี้ส่วนตัวนะ <laughs> ประเด็นที่น่าสนใจก่อนเกมนะครับ สภาพความพร้อมลาเฟวารานกลับมาแล้ว แต่แรดฟอร์ดยังคงต้องลุ้น เทนฮากบอกว่าแรดฟอร์ดมีปัญหานิดหน่อยนะ เป็นอาการบาดเจ็บที่ขา ในตอนนี้นะเขายังคงเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าจะสามารถลงได้ไหม ไม่แน่ใจว่าจะลงได้หรือเปล่า โอกาสในการลงสนามอาจจะน้อยก็ได้ แต่เราก็ happy นะ ที่ได้วารานกลับมา เขามีประสบการณ์ เขารู้ดีว่าต้องทำอย่างไร ถึงจะชนะ เขาเป็นผู้นำในการพาทีมคว้าชัยชนะ แล้วก็เทนฮากนะครับบอกว่าจากการที่ทีมนั้นมีเวลาในการได้ฝึกซ้อม ซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะ ที่แมนยูไม่มีโปรแกรมกลางสัปดาห์นะครับ ไล่มาเลยตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงก่อนสัปดาห์เนี้ยแมนยูสามวันเตะสามวันเตะ เพิ่งจะมีสัปดาห์นี้นี่แหละที่ได้พักเต็มเม็ดเต็มหน่วย เทนฮากก็บอกว่าสำคัญมากๆ เรามีเวลาทั้งสัปดาห์นะ เราต้องการมันมากๆ เพื่อบรรจุกระสุน <laughs> เพื่อบรรจุกระสุน เพื่อชาร์จพลัง เพื่อดึงเรื่องของความกระปี้กระเป๋ากลับมา เราดูขาดพลังเป็นอย่างมากในช่วงสองนัดล่าสุด สัปดาห์นี้ในการฝึกซ้อม ผมได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้กลับมาอีกครั้ง ผมได้เห็นรอยยิ้มความสุขในการฝึกซ้อม ก็ได้ฝึกซ้อมกันมากขึ้นนะนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ทีมชุดใหญ่ก็ recovery คุยเรื่องของแท็กติก เล็กๆน้อยๆ มันซ้อมอะไรไม่ได้เยอะ ทีมชุดใหญ่เนี่ย ดังนั้นจึงเป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆ ได้กลับมาฝึกซ้อมกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เทนฮากนะครับ มองว่าแมนยูเนี่ยไม่จำเป็นนะ ต้องไปสนใจลิเวอร์พูลเพราะว่าแมนยูเนี่ยเตะก่อน เราต้องโฟกัสกับตัวเราก่อน เราต้องทำให้มันดีที่สุดในการเจอกับวูลแฮมตัน เราต้องจริงจัง พวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เราต้องเน้นย้ำนะ เราต้องเชื่อมั่นในวิธีการทำงาน วิธีการเล่น การเล่นลงสนามต่อหน้าแฟนๆ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด บรรยากาศจะช่วยเหลือพวกเรา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับ ผมขอเดาว่าโกเป็นเดคีอา กองหลังนะ วารานกลับมาแล้ว ก็ให้จับคู่กับลีนเดเลิฟ แล้วก็เอาชอกลับไปเล่นแบ็กซ้าย แบ็กขวาวาบิซาก้า ตรงกลาง คาเซมิโร่ อีริกเซน บูโน่ เป็น playmaker สาธุบูโน่ปีกซ้าย อย่าหาทำอีกเลย playmaker ดีกว่า ปีกซ้ายนะครับ แรดฟอร์ดลงไม่ได้ก็เป็นซานโช ปีกขวาเป็นอันโตนี่ หน้าเป้า อองโทนี่ มาซิยาว ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับ แล้วฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง รูปเกมจะเป็นอย่างไร ผมไม่ได้สนใจ จะยิงเยอะยิงน้อย ขอแค่ชนะ สาม แต้มเท่านั้น เจอกันหลังเกมนะครับ บ๊ายบายจุ๊บๆ